หนึ่งด้วยที่ราคาครับแล้วก็เอ่อคุณภาพ
พบกันอีกแล้วนะคะ ในโครงการ เค ดี ซี ในหัวข้องานไหนๆก็ใช้รถขุดคูโบต้า เดี๋ยววันนี้พึ่งจะพาทุกท่านนะคะ ไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่เป็นผู้รับเหมาที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของคูโบต้ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.
สวัสดีค่ะ พึ่งค่ะ ภัคประภาเตียคำ พนักงานขายของบริษัทคูโบต้านครปฐมจำกัดค่ะ
สวัสดีครับผมนายต่อราบครับผู้รับเหมาก่อสร้างครับ
ทำไมลูกค้าถึงเลือกใช้รถขุดคูโบต้าคะ
หนึ่งด้วยที่ราคาครับแล้วก็เอ่อคุณภาพการออกรถก็เอกสารไม่ค่อยยุ่งยากด้วยครับเรื่องระบบปั๊มมันไวครับ
แล้วก็กระทัดรัดเข้าซอกเข้าซอย
ใช่เหมาะกับอ่าเหมาะกับงานแคบๆที่แคบครับ
ลูกค้าเลือกใช้งานรถขุดคูโบต้าในงานหน้างานประเภทไหนบ้างคะพี่
อ่าในหน้างานที่แคบๆครับปรับพื้นบ้านอ่าปรับภูมิทัศน์ในตัวบ้านในที่แคบๆครับขุด footing ครับวางท่ออ่าพวกท่อสี่สิบท่อสามสิบงานประปาก็ตอนนี้งานมันเริ่มไปได้ก็คิดว่าอนาคตอยากจะออกคูโบต้าอีกเพิ่มอีกสักคันหนึ่ง
พี่ต่อมีความประทับใจในการบริการของคูโบต้านครปฐมบ้างไหมคะพี่
อ่ามีครับเรื่องการประสานงานของทางเซลล์ทางช่างครับผมอ่าคอยติดต่อสอบถามตลอดครับอ่าพอเวลาถึงรอบของชั่วโมงที่ส่งสัญญาณไปอ่าทางแผนกฝ่ายช่าง
ธุรการ
อ่าครับก็จะคอยโทรมาบอก
อ๋อก็โทรมาตรวจเช็คนัดตรวจเช็ค
อ่าครับ ครับ
แล้วก็ช่างเข้ามาบริการใช่ไหมคะ
ครับ
โปรโมชั่นรถขุดดีๆในวันนี้นะคะ ก็จะมีดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานสูงสุดถึง หก ปี ใช้ฟรี สาม เดือนค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจโปรดติดตามเราได้ที่เพจ แทรกเตอร์คูโบต้านครปฐม Facebook คูโบต้านครปฐม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า หรือสายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม เซลปูนะคะ เดี๋ยววันนี้พึ่งและลูกค้านะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ